นะคะมาในช่วงแหลงสักหิ้ดวันนี้นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าครมนะเขาขยายเวลาปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเตาค่ะ แต่ว่ารายละเอียดอีกเป็นมันผืนติดตามได้ในช่วง
แรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แหลงสักหิ้ดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว ครม.ขยายเวลาปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละห้าบาทออกไปอีกสองเดือนน้ำมันดีเซลและน้ำมันเตาที่นำไปผลิตกระแสไฟฟ้าอีกหกเดือนจ้า สวัสดีจ้า น้องสาวหน่อยมีเรื่องมาบอกกันเล่าเพราะว่าครม.เขาเห็นชอบย้ายเวลาปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละห้าบาทออกไปอีกสองเดือนตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็เขาเห็นชอบให้ย้ายเวลาจัดเก็บภาษีสรรพสามิตอัตราศูนย์สำหรับน้ำมันดีเซล บี ศูนย์ และก็น้ำมันเตาที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าตามหลักเกณฑ์วิธีการและการเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนดออกไปอีกหกเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าทั้งหมดทั้งเพเนี่ยนะก็เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนและก็ภาคธุรกิจในช่วงที่ราคาเชื้อเพลิงต่างๆในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นซึ่งกรมสรรพสามิตเนี่ยนะเขาก็เลยดำเนินมาตรการภาษีเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนและก็ภาคธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นมาแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ราคาเชื้อเพลิงต่างๆในตลาดโลกเนี่ยยังคงผันผวนแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับค่าเบี้ยบาทเนี่ยนะที่อ่อนขาลงก็ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการนำเข้าเชื้อเพลิงต่างๆทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศและก็ต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าปรับตัวสูงขึ้นจนกระทบเป็นวงกว้างต่อพี่น้องประชาชนและการรวมถึงภาคธุรกิจจ้า ซึ่งกรมสรรพสามิตเขาก็เลยเสนอปรับลดอัตราภาษีน้ำมันดีเซลลงลิตรละห้าบาทแล้วก็จัดเก็บภาษีสรรพสามิตอัตราศูนย์สำหรับน้ำมันดีเซล บี ศูนย์ แล้วก็น้ำมันเตาที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าถึงแม้ว่าการปรับลดอัตราภาษีในหนนี้เนี่ยนะจะส่งผลให้กรมสรรพสามิตต้องสูญเสียรายได้เป็นจำนวนว่าสองหมื่นล้านบาทก็ตามนะจ๊ะ เห็นแล้วไหมพี่น้องว่าตอนนี้นะภาครัฐทุกภาคส่วนเลยแหละเขาก็พยายามที่ว่าจะช่วยพยุงให้ทางผู้ประกอบการและก็ประชาชนทั่วไปได้อยู่ได้ในภาวะที่ของแพงพันนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย